สูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดีมากนะสำหรับ ผู้ที่ยังรู้ระบบเทคโนโลยีไม่มากนะคะ คือเรามาได้พัฒนาความรู้ได้เยอะ จาก การทำงานของเราเนี่ยเราก็อยู่ในออฟฟิศอย่างเดียว การที่จะมารับรู้อะไรเทคโนโลยีใหม่ที่จาก กรมที่จะส่งเสริมทางด้านสื่อสารต่างๆ ก็ มีโอกาสครั้งนี้เข้ามาเป็นสิ่งที่ดีมาก ซึ่งเราสามารถที่จะไปใช้ในการพัฒนางาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะไปคุยนะฮะ คุยกับหัวหน้าส่วนนะคะคุยหัวหน้าส่วนชวนกันว่าเรานำเทคโนโลยีนี้ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในการใช้งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชาสัมพันธ์องค์กร ซึ่งพี่มาจากอบจ.ตากนะคะ ก็จะนำไปให้ประชาชนได้รู้จักอบจ.ตากมากขึ้น โดยผ่านป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ เว็บไซต์ แล้วก็สื่อต่างๆ หนังสือพิมพ์หรืออะไร โดยที่ได้รับทราบจากบาร์โค้ดไปเนี่ยนะคะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งทางด้านการบริหารงานของนักบริหารผู้บริหารทางการเมือง ท่านก็มีวัตถุประสงค์ที่จะนำระบบเทคโนโลยีสู่ประชาชนเข้าถึงองค์กรให้มากขึ้น
ครับผม
นะคะ
ครับ ครับผมขอบ